วันนี้จะพามาเจาะลึกสกินแคร์ตัวท็อปของแบรนด์ Estee Lauder เลยทุกคน มาดูกันว่าส่วนผสมของเขาเนี่ยมันปังยังไง ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง Eb bahboh ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคลิปเหมือนแบบเจาะลึกส่วนผสม เราจะพาทุกคนเนี่ยพลิกไปหลังกล่องดูเลยว่าเฮ้ยส่วนผสมของ Estee Lauder ตัวท็อปตัวเนี้ยมันมีความน่าสนใจยังไง เพราะว่าตัวนี้บอกเลยว่าเราจะรีวิว skincare ที่เป็นไลน์ท็อปที่สุดของ Estee Lauder แต่ว่าวันนี้ที่เราจะพาทุกคนมาดูนะ ตัวนี้เป็นตัวที่แพงที่สุดเป็นตัวท็อปเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าส่วนผสมเนี่ยเขาใส่อะไรทำไมถึงแพง และขอบอกเลยนะว่าใครที่กำลังหา skincare ที่ช่วยในเรื่องความกระจ่างใส เปิดสวิตช์ไฟให้ผิวแล้วก็ยังช่วย anti aging ป้องกันแก่ anti oxidant ช่วยแบบปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ต้องดูตัวนี้เลย ซึ่งน้องคนนั้นก็คือตะแดนน้องคนนี้เลยทุกคน น้อง Estee Lauder Re-Nutriv Ultimate Diamond Transformative Brilliance Serum นั่นเอง ชื่อยาวขนาดนี้จะบอกเลยว่าน้องคนนี้เขาเป็น top line หรือว่าเป็น high-end line ของตัว Estee Lauder เลย เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันเลยว่าเฮ้ยส่วนผสมอะไรไปเจาะลึกเลยว่าทำไมเขาถึงแพงและเขาเนี่ยมีประโยชน์กับผิวยังไง อย่างแรกเลยส่วนผสมที่เป็น signature ของไลน์นี้เลยนะทุกคน เขาจะมีตัว Black Diamond Truffle ทุกคนฟังไม่ผิดมันคือเห็ด Truffle ที่หายากที่สุด ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสารเอกสิทธิ์ของทาง Estee Lauder เลย ตัวเห็ด Truffle ที่เขาเอามานะเป็นเห็ด Truffle ที่หายากมากๆ โดยมันจะมีอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้นะของประเทศฝรั่งเศสทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าไปหาภาคอื่นของฝรั่งเศสไม่มีนะต้องไปภาคนี้เท่านั้น ซึ่งเห็ดทรัฟเฟิลที่เลือกใช้เนี่ยมันจะต้องผ่านการเจริญเติบโตประมาณ สิบ ปี และการเลือกของเขาเนี่ยเขาจะต้องไปดูเหมือนการคัดเพชรเลยทุกคนว่าเฮ้ยเห็ดทรัฟเฟิลตัวที่เขาเลือกเนี่ยต้องเป็นเห็ดทรัฟเฟิลสีดำที่มีลายความเป็นหินอ่อนด้วยเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูว่าลายหินอ่อนเป็นยังไง และนอกจากลายที่สวยแล้วรูปร่างก็ต้องดีด้วยรูปร่างต้องได้มาตรฐานทาง Estee Lauder เนี่ยก็เลยจะเลือกเห็ดพวกนี้มาสกัดเป็นสารที่ได้จากตัว Black Diamond Truffle ซึ่งประโยชน์ของสารสกัดจากตัวเห็ด Truffle เนี่ยมันช่วยเรื่องผิวอะไรบ้าง อย่างแรกเลยทุกคนมันช่วยเรื่องความกระจ่างใสให้กับผิวได้ ดังนั้นใครที่ต้องการผิวกระจ่างใส ตัวนี้ตอบโจทย์ และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังเสริมกระบวนการแบบไหลเวียนโลหิตใต้ผิวหนังเราด้วย เมื่อแบบเลือดใต้ผิวหนังเราเนี่ยมีการไหลเวียนดีมันก็จะทำให้เกิดการแบบเอ้ยถ่ายเทอาหารแล้วก็ของเสียได้ดีทำให้ผิวเราเนี่ยดูสุขภาพดียิ่งขึ้น และนอกจากนั้นเนี่ยตัว Black Diamond Truffle เนี่ยเขายังทำหน้าที่เป็น Antioxidant ได้ดีมาก ก็คือเป็นสารที่ช่วยปกป้องอนุมูลอิสระจากการทำร้ายผิวเราได้ดีมาก ดังนั้น ใครที่อยากผิวกระจ่างใสแล้วก็ anti aging เนี่ยตัว Black Diamond Truffle เนี่ยตอบโจทย์มากๆเลย ซึ่งวิธีการคัด Black Diamond Truffle ของเขาเนี่ยคือมีความพิถีพิถันเหมือนการคัดเพชรเลย ไม่ใช่จะเอาแบบเอ้ยเห็ด Truffle ที่ไหนมาก็ได้นะ เขาจะต้องคัดทั้ง ลายต้องมีลายหินอ่อนที่สวยงาม และนอกจากนั้นเนี่ยต้องมีขนาดที่ได้และสุดท้ายต้องมีรูปร่างที่สมบูรณ์แบบด้วย ทาง Estee Lauder เนี่ยถึงจะเลือกมาสกัดเป็นสารสกัดจากเห็ดทรัฟเฟิลให้ทุกคนใช้ และส่วนผสมต่อมาที่เขาใส่นะทุกคนที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในการเพิ่มความกระจ่างใส และเป็นสาร antioxidant ที่ดีมากๆเลย คือเขาจะใส่วิตามินซี ซึ่งวิตามินซีที่ทาง Estee Lauder เลือกใช้เนี่ยจะใช้อนุพันธ์ของวิตามินซีทั้งหมด สอง ตัว ก็คือตัว ascorbyl phosphate กับตัว aminopropyl ascorbyl phosphate นั่นเอง ซึ่ง สอง ตัวนี้จะทำงานร่วมกันเสริมประสิทธิภาพกันในการเหมือนลดการสร้างเม็ดสีโดยยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสและนอกจากนั้นเนี่ยยังเสริมประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย และ Active Ingredient ตัวที่ สาม เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เราชอบมากเลย คือถ้าพูดถึง Estee Lauder เนี่ยเขาจะชอบมีเทคโนโลยีที่เป็น patent หรือว่าเป็นสารแบบลิขสิทธิ์ของเขาที่ทำงานในระดับเซลล์ และตัวนี้ก็คือตัว Youth Sustaining Technology นั่นเองทุกคน ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะทุกคนเขาจะซึมลึกไปถึงระดับเซลล์ผิวของเราเลย คือมันจะซึมลึกลงไปในเซลล์ใน ดี เอ็น เอ เรา แล้วก็จะไปกระตุ้นการแสดงออกของยีนที่ช่วยในเรื่องของ anti aging ได้ ยีนตัวนี้มีชื่อว่าตัว เซิร์ช หนึ่ง สาม หก ก็คือมี สาม ตัวนะ เซิร์ช หนึ่ง เซิร์ช สาม แล้วก็ เซิร์ช หก นั่นเอง ซึ่งการแสดงออกของทั้ง สาม ยีนนี้นะทุกคนที่มากขึ้นมันจะส่งผล สอง เอฟเฟกต์หลักๆกับผิวเรา อย่างแรกเลยคือมันช่วยเพิ่มความกระจ่างใสลดเม็ดสีได้ โดยเขามีการศึกษาจากทาง Estee Lauder นะว่าการกระตุ้น สาม ยีนนี้มันสามารถลดการสร้างเม็ดสีได้ถึง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมาก และเอฟเฟกต์ที่ สอง ของเขานะทุกคนคือเขาสามารถกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินให้กับผิวได้ด้วย ก็คือพูดง่ายๆก็คือจะได้ สอง เอฟเฟกต์เลย ก็คือผิวกระจ่างใสแล้วก็ผิวเด็กลงนั่นเอง เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนด้วยความที่ตัวเนี้ย Re-Nutriv เนี่ยเขาเป็นเหมือนแบบ top line skincare ของ Estee Lauder เขาก็ใส่เทคโนโลยีเข้ามาอีกก็คือตัว Collagen Booster Complex ซึ่งตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่เสริมฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวได้ ดังนั้นใครที่กังวลเรื่องแบบ
ผิวมีริ้วรอย ผิวเหี่ยว ผิวแบบไม่กระชับ
ตัวนี้สามารถช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ริ้วรอย fine line เล็กๆของผิวเราเนี่ยดูตื้นขึ้นได้แล้วผิวเราก็จะมีความนุ่มมากขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้น และอีกส่วนผสมหนึ่งที่เป็นส่วนผสมยอดฮิตของเครือ Estee Lauder เลยนะก็คือตัว Algae Extract ซึ่งตัวนี้มันจะช่วยเสริมฤทธิ์ในการปลอบประโลมผิวแล้วก็เป็นสาร antioxidant ที่ดี ซึ่งตัว Algae Extract เนี่ยก็มีในน้องคนนี้เหมือนกัน และนอกจากนั้นเนี่ยในเรื่องของ moisturizer เนี่ยทุกคนเซรั่มตัวนี้ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ดีมาก โดยเขาจะใช้หลักการเพิ่มความชุ่มชื้นแบบหลากหลายกลไกหลากหลายมิติเข้าไป ไม่ว่าจะเป็น emollient humectant แล้วก็ occlusive นั่นเอง ซึ่งมีในน้องคนนี้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็น Hya เอ็น เอ็ม เอฟ ครบ ดังนั้นใครที่อยากได้เซรั่มที่แบบดูแลผิวได้แบบองค์รวมเนี่ย ตัว Estee Lauder Re-Nutriv ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆอ่ะส่วนผสมเขาใส่มันแน่นขนาดนี้ เขาก็ได้มีการศึกษาจากสถาบันวิจัยจากประเทศญี่ปุ่นนะทุกคน โดยเขาให้ผู้หญิงทั้งหมด สามสิบ คนเนี่ยทดลองใช้แล้วก็ให้แบบความรู้สึกหลังทดลองใช้เป็นยังไงบ้าง และผลการทดสอบหลังทดลองใช้เนี่ยพบว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผิวดูกระจ่างใสมากขึ้น จุดด่างดำต่างๆ ดูลดลง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผิวเนียนนุ่มมากขึ้น และ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายก็คือผิวกระชับมากขึ้นนั่นเอง จากส่วนผสมทั้งหมดที่เราพาเจาะลึกไปดูแต่ละตัวเลยนะที่เป็น Active Ingredient แล้วก็จากผลวิจัยที่มาจากสถาบันวิจัยของญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะตอบคำถามหลายๆคนได้แล้วว่าทำไมน้องคนนี้ถึงได้เป็น skincare ตัวท็อปของแบรนด์ Estee Lauder อ่ะและหลายๆคนก็ถามเราว่าตัวเนี้ยจะเหมาะกับใครอายุเท่าไหร่สภาพผิวแบบไหน อย่างแรกเลยนะตัวเนี้ยสามารถใช้เป็นเซรั่ม boost ผิวได้ทุกสภาพผิวเลย แล้วก็เหมาะสำหรับใครที่อายุประมาณแบบ ยี่สิบห้า ขึ้นไปที่แบบมีงบจะดูแลตัวเอง เพราะว่า Product เกี่ยวกับ anti aging อ่ะทุกคน อย่ารอให้อายุเยอะเราใช้ ตัวนี้ก็คือยิ่งใช้ยิ่งแก่ช้า คิดง่ายๆเลย skincare anti aging ทุกตัวเลยนะ ถ้าเราใช้ตอนแก่มันจะค่อนข้างยากแล้วที่จะช่วยผิวได้ แต่ว่าถ้าเราใช้ตอนที่อายุน้อยเนี่ย มันก็จะช่วยป้องกันการแก่ในอนาคตได้ดี เออ ดังนั้นใครที่งบถึงอายุเกิน ยี่สิบห้า แล้วอยากใช้ตัวเนี้ย เราแนะนำว่าจัดได้เลย เพราะว่าเขาเนี่ยดูแลผิวได้หลากหลายมิติมากๆ และนอกจากนั้นนะ จะให้ดู packaging ทุกคน packaging คือหรูหรามากเนี่ย ดู packaging คือมีความเป็นหรูหรา นอกจาก packaging หรูหราแล้วใช่ไหมทุกคน คือเขาเนี่ยยังสามารถซื้อ refill ได้ด้วย คือถ้าใครซื้อตัวแรกมาแล้ว แล้วใช้หมดอยากเติมของไม่ต้องไปซื้อแบบราคาเต็ม ซื้อแค่ refill มาใส่ได้เลย อันนี้ก็จะประหยัดงบมากขึ้น วิธีการใช้น้องคนนี้นะทุกคนสามารถเอาไปแทรกใน skincare routine แล้วก็ไปทาในขั้นตอนเซรั่มของทุกคนได้เลย ก็คือเซรั่ม moisturizer กันแดดในตอนกลางวัน แล้วก็เซรั่ม moisturizer ในตอนกลางคืนได้เลย เดี๋ยวเรามาให้ดู texture กันเลยว่าตัว Estee Lauder Re-Nutriv ตัวเนี้ย texture จะเป็นยังไง บอกเลยว่า texture เบาสบายมากเลยทุกคนนี่เขาจะเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบ texture เบาเกลี่ยง่าย และที่สำคัญคือกลิ่นของเขาเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบทาแล้วแบบ feel good ทาแล้วหลับสบายอ่ะ ใครที่ชอบแบบเซรั่มที่มีกลิ่นหอมแบบผ่อนคลายหอมแบบดูแพงอ่ะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ความรู้สึกหลังใช้เลยนะทุกคนเราบอกเลยว่าเซรั่มตัวนี้เป็นขวดที่สองของเรา เพราะว่าเราใช้ขวดแรกแล้วหมดแล้ว ไม่เชื่อจะบีบให้ดูอ่ะทุกคนเห็นปะว่าหมดแล้วเนี่ยหมดจริงๆ ไม่ได้โม้เลยอันนี้คือใช้หมด อันนี้เป็นขวดที่สอง ความรู้สึกหลังใช้ขวดแรกที่มันหมดไปนะทุกคนอย่างแรกที่ได้รับเลยคือหลังใช้ประมาณสองอาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยเราจะรู้สึกว่าผิวเรากระจ่างใสมากขึ้น แต่ว่าถ้าอยากหวังผลเรื่อง anti aging เนี่ยหรือว่าริ้วรอยเราแนะนำว่าเฮ้ยใช้น้องคนนี้ไปประมาณสองเดือนแล้วจะรู้สึกว่า fine line ต่างๆเนี่ยมันดูดีขึ้น ดังนั้นถ้าใครอยากได้เซรั่มที่ช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ดี ช่วย anti aging ได้ดี ตัว Estee Re-Nutriv ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ ดังนั้นถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะทุกคนก็สามารถไปหาซื้อได้เลยที่เคาน์เตอร์ Estee Lauder ทั่วประเทศไทยเลย และนอกจากนั้นใครที่แบบไม่อยากออกไปซื้อข้างนอกก็สามารถซื้อออนไลน์ได้เลยที่ estee lauder dot co dot th ได้เลยอ่ะทุกคนสุดท้าย ใครมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Active Ingredient ตัวไหนที่ใส่มาในน้องคนนี้ สามารถคอมเมนต์ถามมาใต้คลิปได้เลย เราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ สุดท้ายก็ฝาก skincare top line ของ Estee Lauder ตัว Estee Lauder Re-Nutriv ตัวนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย ใครที่อยากดูแลผิวครบทุกมิติแบบองค์รวมคิดถึงน้องคนนี้ได้เลยสำหรับวันนี้เรา Eb bahboh กับ Estee Lauder ตัวนี้ก็ลาไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย